ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเทศกาลหนังเมืองคาน ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเทศกาลหนังเบอร์ลิน ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เทศกาลหนังซันแดนซ์
ทั้งหมดเนี้ยยังไม่เคยได้แต่ได้ใจคนดู
ขอสามซ่า
ตราบใดที่เป็นกำนันอยู่นี่ยโสธรจะไม่มีการพนันผมมียาเสพติดผมมีข้าประเวณีเอาไปโรงพัก
ปีหน้าจะครบสามหาไม่มาคุณสร้างอีก
แมนค่ะ
เราว่างให้ดีนะปีหน้าจะได้รับอุบัติเหตุแต่อย่าไปรับนะรับสิเกิดอุบัติเหตุทันที ห้ามรับ
ตั้งใจทำงานกันนะครับมันจะได้เสร็จเร็วๆอย่าอู้ เพราะเราไม่ใช่คนเหนือ
บ้านกำนันแหยมไปทางไหนเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ซ้ายอีก
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ซ้ายอีก
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
แม่เอ้ยแม่ เห็นน้องบ่
บ่เห็นได้จ้ะ
ว่า มันงามปานนั้นบ่คือต้องสโลว์
สวัสดีครับท่านประหลัดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จะกวนตีนนะแม่ประหลัดเลย
น้ำค่ะคุณประหลัด
คุณประหลัดครับ น้ำอยู่ข้างล่าง
อยากเป็นขี้ตาคุณแม่จังเลยครับ
ทำไมอะคะ
ก็จะได้อยู่ในสายตาคุณแม่บ้างไงครับ
เหมือนกันครับผมอยากเป็นส้นตีนครับจะได้ถีบเบ้าตาคนบ้างครับ
ได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้เสือหยองเนี่ยมันมาเริ่มป้วนเปี้ยนกับหมู่บ้านเราครับแถวยโสธรก็พอดีทางการเขาสั่งมาครับผม
ทางกาญจนบุรีเกี่ยวอะไรกับยโสธรครับ
นี่เป็นตลกปะครับเนี่ย
ไม่ได้เป็นครับ
ถ้าไม่เป็นตลกอย่าตลกครับผม
ลูกชายคุณทำลูกสาวผมท้องลูกชายคุณแย่มาก
มันเป็นไปไม่ได้ลูกของมันเป็นง่อย
ผมเข้าผิดหลัง
เออ
นี่กำนันเลี้ยงปลาทองด้วยเหรอครับเนี่ย
เลี้ยงไม่ก็ดีนะปลาทองน่ะเวลามีใครมาเกาะมาแกะกับลูกสาวผมมันมันด่าแทนผมนะปลาทองเนี่ย
ปลาทองนี่นะครับ
ครับแต่ดูปากมันนี่นะ พ่อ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 
ยังไงขอตัวกลับครับประมวลครับ
พ่อ พ่อ พ่อ